ปัจจุบันคนส่วนใหญ่นิยมบริโภคหมูเนื้อแดงไม่มีมัน เนื่องจากกลัวโรคอ้วน หรือกลัวสารคอเลสเตอรอลที่มีผลร้ายต่อสุขภาพ จึงทำให้ฟาร์มสุกรต้องผลิตเนื้อสุกรที่มีลักษณะสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค คือมีเนื้อแดงมากและมีไขมันต่ำ จึงมีการลักลอบการใช้สารเร่งเนื้อแดง หรือสารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ในหมูและวัว ซึ่งมีผลข้างเคียงต่อผู้บริโภค คือทำให้มีการขยายตัวของหลอดลม หลอดเลือด มีผลทำให้กล้ามเนื้อสั่น กระตุ้นการเต้นของหัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติ กระวนกระวาย วิงเวียนและปวดศีรษะ เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ โรคลมชัก โรคเบาหวาน และสตรีมีครรภ์ กรมปศุสัตว์จึงได้จัดทำโครงการในการแก้ไขปัญหาการใช้สารเร่งเนื้อแดงในฟาร์มปศุสัตว์ขึ้น โดยหนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการตรวจสอบหาการตกค้างของสารเร่งเนื้อแดงในปัสสาวะสุกรและโคในโรงฆ่าสัตว์ โดยวิธีการตรวจสอบนี้จะใช้ชุด strip test ซึ่งสามารถทราบผลการทดสอบได้ภายใน สิบ นาที และสามารถตรวจหาสารเร่งเนื้อแดงได้ สาม ชนิด ได้แก่ ซาบูทามอล เคลนบูเทอรอล และแลคโตปามีน ทั้งนี้หากพบมีการกระทำความผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป